จังเลยอ่ะ
อืม
สวยจัง
เอานี้แหละ
วันไหน
อย่าเพิ่ง Weeya ไลฟ์ไปแล้ว Weeya กดไปแล้ว
กัน
มาแล้ว Weeya กดไปแล้ว มาแล้วไป Weeya ไปนั่งแล้ว
นี่เหรอ
เขาไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ นั่งลงค่ะ
สวัสดีครับ
นั่งดีๆค่ะ
วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่
อ่า
แจกค่ะแจกไม่ใช่รีวิวแจกแจกสกุชชี่
มาแล้ว สามคนแล้ว
แจกสกุชชี่ค่ะ แจกสกุชชี่ไหนดูซิไหนดูซิต้องแจกอะไรมั่งอ่ะ
เอาให้ ให้โหวตกันเลยนะ ให้โหวตมา มาถึงแล้วโหวตรอเลย ว่าอยากได้อะไร น้องย่าโชว์เพื่อนๆหน่อยมี
มีคัพเค้ก
มีอะไรมั่งคะ
เอ้ยมีคัพอะไรเนี่ย คัพคิตตี้
ด้วยกาแฟคิตตี้
อ่าถ้วยกาแฟคิตตี้ นี่ค่ะ โอ้ย น่ารักอ่ะ คัพคิตตี้น่ารัก
นะให้วิยะให้วิยะวิยะให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ ให้เพื่อนดูใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่แล้วก็มีอะไรคะ ปังหน้ายิ้ม อ่า แล้วก็มีอะไรคะ มีอุนจิ
ชี
<laughs> อุนจิค่ะ
อืมชี
อุนจิ ไหนอุนจิแลบลิ้นดูดิ เมียว เมียว
น้องย่าให้เพื่อนให้เพื่อนเพื่อนเขาเลือกลูกว่าจะเอา
วันนี้วันนี้เป็นภาพสีไหม
อะไร
วันนี้ภาพสีไหม
ภาพสี่ค่ะ
อ๋อ วันนี้ภาพสี ให้ เอาอะไรกัน ครับคิตตี้
ลองเลือกดูก่อนค่ะว่าจะเอาอะไรวันนี้สามรางวัล
ครับคิตตี้
เอาอันนี้
ครับคิตตี้อุนจิ
สามรางวัล
เอา
หนึ่ง
อ่ะ
อ่ะ
ครับคิตตี้ สี่แล้ว
ครับคิตตี้ค่ะ
อุนจิสองอ่ะ
อันไหนคืออุนจิ
อุนจิก็อึไง
เอาละ อ๋อ นี่อุนจิเหรอคะน้องมิยา
ครับคิตตี้ห้าแล้ว
อุจิอึ
อ๋อ มีขนมปังหน้ายิ้มแบบ
ก็เดี๋ยวจะทาย
อันนี้ อันเนี้ย
เหม็น
ถามคำถามเหมือนเดิมถามคำถามค่ะ ตอบคำถามค่ะ ชิ้นแรก ชิ้นแรกเอาอะไรก่อน ชิ้นแรก
เอาเอา
โหวตมาเลยค่ะ ชิ้นแรกเอาอะไรก่อน
ครับคิตตี้
เอาอันนี้ก่อน หนูเอาอันนี้ก่อน ไหนขอดูหน่อยสิ
เอามีแต่ มีแต่ถ้วยกาแฟคิตตี้ค่ะ เยอะที่สุดตอนนี้ รางวัล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ
แรก
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องมิยา
กี่คนแล้วอะตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยากแจกจุงเบย
เอายี่ ยี่สิบคน ยี่สิบคน ยี่สิบคนถามคำถามแรกเลย เอาเป็นคิตตี้แล้วกันคิตตี้ถ้วยกาแฟคิตตี้
เอาครับคิตตี้เนาะแล้วก็เอาอ่า
เดี๋ยวก่อนคำถามแรกก่อนคำถามแรกก่อนทีละอันทีละคำถาม
เย้
ไม่มายังไม่ครบเลย
ก็ยี่สิบคนไงเราถามคำถามแรก
เย้
แล้วก็เดี๋ยวให้เลือกอันต่อไป
เบีย
น้อง Weeya
เอาคำถามว่าอะไรดีเดี๋ยวอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามคิดไว้ก่อน
คิดไปแล้ว
ยี่ยี่สิบคนยัง
ไหนครบยี่สิบคนยังเอ่ย
สิบเท่าไหร่นี่
กี่คนแล้วคะ
นี่มองไม่เห็นอ่ะ
สามคน
กี่คนแล้วน้องๆยี่สิบเลยเหรอคะ แป๊บเดียวค่ะน้องๆ แป๊บเดียวนี่กี่คนแล้วเนี่ย ว้าว หลายคนแล้ว
สิบสิบเก้าแล้วนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบเก้าสิบเก้าแล้ว
โอ้ จะถึงยี่สิบแล้ว จะถึงยี่สิบแล้ว
สิบแล้วไง
สิบเก้าแล้วสิบเก้าอีกคนเดียวอีกคนเดียว
นี
หนึ่งสอง
แชร์หน่อยค่ะแชร์หน่อย
สี
แชร์หน่อ่ยค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ
ห้า หก เจ็ดแปด
กดแชร์ให้หน่อยเร็ว
เก้า สิบสิบเอ็ด
ยี่สิบแล้ว ยี่สิบแล้วถามถามเลย
แชร์หรือยัง แชร์หรือยัง
ใช่แล้ว
แชร์แล้ว
ยี่สิบแล้วถามเลยค่ะ
มันก็แชร์แล้วเหมือนกัน
ถามเลยถามเลยถามเลย <laughs> น้องย่าถามเลย อ่ะ มาเรามาถามกัน ครับคิตตี้นะคะ
แบ
สำหรับคำถามของครับคิตตี้
เลียเลย
อ่า จะถามว่าในน้องย่าเดี๋ยวก่อนจี้น้องย่า
น้องย่าถามน้องย่าถามเลยค่ะ
น้องย่าถามก่อน ถามว่าคลิปที่น้อง
น้องย่าถามเลย
Weeya ไปแม่ฮ่องสอน ใช่ไหมคะ ในคลิปเด็กดอย คลิปเด็กดอย มีเด็กดอยที่ถ่ายรูปกับน้อง Weeya ทั้งหมดกี่คน
ห้าคน
ห้าคนอีกแล้วค่ะ แต่อย่าเชื่อนะคะอย่าเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ดู
<laughs>
เฮ้ย
โอเค ครับคิตตี้นะคะ ในในคลิปมีเด็กดอยที่ถ่ายรูปกับน้อง Weeya ทั้งหมดกี่คน
ห้าคน
ใส่คำตอบลงมาเลย
พร้อมพร้อมที่อยู่
คำตอบพร้อมที่อยู่นะคะน้องๆ คุณแม่จะได้ส่งให้เลยพรุ่งนี้
แม่เขาง่วงแล้ว
ค่ะ อ้าว ง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้ว
สามคน
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ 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 ใจเย็น
แม่ง่วงแล้ว
มีคนตอบมา มีคนตอบมาแล้วสามคน
หนึ่งถึงสิบไม่เอานะคะน้องๆค่ะ หนึ่งถึงสิบยาวไปคำตอบ ไอ้คำตอบกว้างไป เอาคำตอบที่แบบว่า เป๊ะๆค่ะ เป๊ะๆ เป๊ะๆเลยนะคะ เป๊ะๆเลยนะ เป๊ะๆเลย
แม่ทำต้องกด
ชื่อพร้อมที่อยู่นะคะ
แม่ แม่ขอ
ต้องมี ต้องมี
มันไม่ต้องกดตรงไหน
ต้องมีที่อยู่ด้วย
มันเสียงดังอ่ะ
ใช่ค่ะ ต้องมีชื่อพร้อมที่อยู่ถึงจะคำตอบถึงจะสมบูรณ์นะ คำตอบ ชื่อ นามสกุลที่จะส่งที่อยู่พร้อมนะคะ
คำตอบมาอย่างเดียวไม่ได้นะ
อ่าคำตอบมาอย่างเดียวไม่ได้นะ เอาคำตอบชื่อที่อยู่ค่ะ โอเค
มันต้องดูน้องยิ้มแย้ม
เอาแล้วทำไมไม่ดูตัวเองล่ะ
อ๋อ
อุ้ยครับคิตตี้น่ารักอ่ะ
ให้แม่ดูคำตอบน้อง Weeya ค่ะ
ไม่ไม่คือโอ้น้อง Weeya ดูครับคิตตี้สิน่ารักจังเลยครับคิตตี้น่ารักมากเลยอ่ะว้าว
ตัวจะตูดน้อง
มันสวยนะคะน้องๆคุณแม่จะบอกให้ว่ามันสวยมากเลยดูสิโอ้ยน่ารักอ่ะสวยมากเลย
ใครได้อะคะ
น้องย่าขาขอแม่ดูคำตอบหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เขาตอบมาว่ายังไงไม่น่ารักเลยนะลูกขอหน่อยค่ะ
ยังไงมีคนตอบถูกแล้วคนแรก มา มาการอน มาคารอน
น้องย่า
มาคารอน
ขอดูหน่อยได้ไหมคะคนเก่ง
มาคารอน ตอบแล้วก็ให้ที่อยู่มาครบแล้ว
เดี๋ยวแม่คุยเสร็จแล้วน้องย่าค่อยดูอีกห้านาทีโอเคไหมเราสัญญากันว่ายังไง
มาคารอนได้ไปแล้วนะคะ
น้องย่าสัญญากับแม่ว่ายังไงคะ
<laughs> มาคารอนได้ไปแล้วค่ะ
ไหนคะมาคารอนไหนมาคารอน
ตอบมาคนแรกเลย
ไหนคะขอดูหน่อย
มา มา มากา มากาลอง <laughs> มากาลอง
อ๋อมาการอน
มากาลอง
มาการอน
<laughs> มากาลอง มากาลอง
ไม่แน่ใจว่าคุณแม่อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะ
นี่ไงน้องเขาบอกมาว่ามากาลอง
อ๋อมาการอน
มากาลองได้ไปแล้ว
มาการอนได้ไปแล้ว
เรียบร้อยครับ ครับ คิตตี้
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปไอเนี้ยลงชื่อไว้ที่เพจให้นะคะที่เพจของน้อง Weeya ที่เพจที่ ไอ จี ที่ ไลน์นะคะสำหรับน้องมาการอนนะคะรับไปเลยโอเค
อ่า เอาคำถามที่สอง
อ่ะคำถามที่สองคำถามต่อไป
คำถามที่สอง อยากได้อะไรโหวตโหวต
อยากได้อะไรคะคำถามที่สองเอาอะไรเอาอะไร
เมื่อวานไม่ถึงร้อยไลค์นะ ไม่ได้ ไม่ได้แจกพีชใหญ่
นี่เดี๋ยวแม่คุณแม่จะไปเอาอะไรนะ
อันนี้มีมี มีอันนี้นะคิตตี้ มีอุนจิ
อ๋อมันจะมีขนมกระดาษมาน่ะคุณแม่ไปเอาขนมกระดาษมา
มี ปังหน้าเค้ก
ไปเอาขนมกระดาษมา
แล้วก็ปังยิ้มอันนี้ค่ะ เอาให้เลือกค่ะ เอาอะไรคะ อันนี้แจกไปแล้ว เอาไหนดี แม่ดูหน่อย เขา เขาเอาไหน ปังแผ่น ปังแผ่น พับคิตตี้ไปแล้ว
เอาปังแผ่นนะ
บัน เอามีบันด้วย
บันอันไหนบันนะ <laughs> น้องๆคะคุณแม่ไม่รู้จักบันนะ <laughs> อ๋อเนี่ยปังหน้ายิ้มนี่ใช่ไหมคะคือบัน
บันหน้ายิ้มอ่ะ นั่นแหละปังแผ่น ปังแผ่น ปังแผ่นเยอะสุด
ขนมกระดาษคุณแม่เอามาค่ะ วันนี้คุณแม่ไปเจอมาเห็นน้องวีใช่เดี๋ยว
ขนมกระดาษ เดี๋ยวขนมกระดาษแจก แจกอีก แจกอีกแจกอีก
อ่าเดี๋ยวคุณแม่แจกขนมกระดาษให้วันนี้นะคะ
ปังปังหน้ายิ้มปังแผ่นเอา
แจกแถมขนมกระดาษให้
ปังแผ่นเยอะสุด ปังแผ่นเยอะสุด
อ่ะเอาปังแผ่นก่อน
เอาปังแผ่นก่อน ปังแผ่นเยอะสุด
อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
โอเค สำหรับคำถามปังแผ่นนะคะ น้องย่าขาเอาเสียงลงหน่อยลูกพี่ๆเขาหนวกหูอะค่ะ
อ่าเสียงลงหน่อยค่ะ
<laughs> พี่ๆเขาจะไม่ได้ยิน <laughs> แจกไหมเนี่ย แจกไหมเนี่ย เจ้าของคลิปเนี่ย โอเค งั้น
ไม่เป็นไรแม่
อันนี้ปังแผ่นนะคะ ปังแผ่น คำถามปังแผ่นนะน้องๆ โอเค ถามว่าในคลิปวิดีโอของน้อง Weeya ที่น้อง Weeya ไปเที่ยวปาย ที่น้อง Weeya พักที่ปายนะคะอ่าอะไรอะน้อง Weeya ซื้อลูกโป่ง ลูกโป่งอ่าเขาเรียกอะไรลูกโป่งอะไรพ่อ
ตรงลอยลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งสวรรค์ลูกโป่งลอยอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วมันมีอยู่สองอันที่น้อง Weeya ซื้อเป็นลูกโป่งอะไร
อะไรกับอะไร
อ่าอะไรกับอะไรใช่ น้อง Weeya ซื้อสองอัน เป็นลูกโป่งอะไรกับอะไรนะคะ ปังแผ่นค่ะน้องคำตอบค่ะ
เขียนคำตอบพร้อม ชื่อที่อยู่มาเลย
หน้าหน้าแบบทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยหน้ามันเป็นเหมือนแบบลายจุดอ้อมันไอ้นี่
นิ่ง นิ่ง สงสัยไปดูกันอยู่
<laughs> ให้เวลาให้เวลา
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ มาแล้ว
มันอยู่
มาแล้ว
มันอยู่ในคลิปค่ะน้องๆสอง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 อันนะคะลูกโป่งใช่ใช่
คิด มาแล้วมีคนตอบมา คิตตี้ สองอย่างพร้อมที่อยู่
ลูกโป่งสองอย่างนะคะน้องๆเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เอลซ่า เอลซ่าอันนา เอลซ่าอันนาผิด ผิด
<laughs> คำตอบต้องมาพร้อมที่อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ชื่อด้วยนะคิตตี้กับอันนาไม่ใช่ค่ะน้องๆไม่ใช่คิตตี้กับอันนา
คิตตี้อันนาผิด เอลซ่า คิตตี้ ผิด
มีนางเงือกคิตตี้
นางเงือกคิตตี้นี่ไงถูกแล้ว
<laughs> มีนางเงือกคิตตี้
ใครอ่ะ
น้อง น้องอะไรอะคะ น้องอะไรเนี่ย เออมิววี่เหรอคะ ใช่ไหม น้องมิววี่ไหม ศิรักบาล ใช่ไหมอะน้องมิววี่ตอบถูกอะนางเงือกคิตตี้
จดชื่อให้หน่อย
แอเรียลคิตตี้ ใช่ค่ะ แอเรียลคิตตี้
แม่จดชื่อให้หน่อยแม่
แอเรียลคิตตี้ค่ะ แอเรียลคิตตี้
คลิปคลิปแรกมากะลองอ่ะ
เราหมุนยังไงอ่ะ
อะไรคะ
เราหมุนยังไง
รอคะมามามาเอาแบตหมดค่ะ แบตหมด น้องย่าคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังแจกปังแผ่นค่ะ น้องย่าบีบให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ปังแผ่น <laughs> อะไรแม่แต่งหน้าโชว์ แต่งหน้าโชว์หน่อยค่ะ
น้องบอกว่าน้องตอบก่อน
แต่งหน้าโชว์ค่ะ
ที่นางแม่สองทุ่มสามสิบสามอ๋อ น้อง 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 น้องพลอย พลอยชมพูไหมคะ น้องพลอยชมพูบอกน้องพลอยชมพูตอบก่อน
One.
มาไม่ ไม่ใช่ค่ะ น้อง น้อง น้องมิววี่ตอบ ตอบตอนสองทุ่มสามสิบสองนะคะ น้องพลอยชมพูตอบตอนสองทุ่มสามสิบสามนะคะ
น้องย่าไข่ต้มยังคะ ต้มแล้วเหรอ
<laughs>
อร่อยไหมคะ
อ่ะโอเค
นับให้พ่อดูหน่อยมีกี่ลูก
อันนี้ค่ะ อันนี
ห้นึ่งสองสาม
ปังแผ่นอันนี้คือน้องมิววี่คิตตี้
สี่ ห้า
เอ้ยน้องมิววี่ได้ไปนะ
มีห้าตัว
มีห้าฟอง
คะ ค่ะ
มีห้า
เหรอคะ
เอาอันที่สาม
น้องมิวิคิตตี้ได้ไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว
น้องย่าบีบให้ดูหน่อยค่ะ
บีบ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 
ขอหน่อย
บีบ มันหอมอ่ะ หอมอ่ะ
ไม่หอม
อ่ะหอม หอมสิ ไม่หอมได้ไง
ไม่หอม
เอาสุดท้ายขนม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 ญี่ปุ่น
หอม เอาเอาไม่ ไม่ เอา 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 เอาอีกดี อีกชิ้นนึงอย่าเพิ่ง
ขอหน่อย
อุนจิ
ขอหน่อย
อุนจิ อ่ะ อุนจิ อุนจิ
เอาอุนจิอุนจิ
อุนจิค่ะ
เอาไม่ใช่ให้เลือกดิ ให้น้องๆเลือกให้น้องเลือก
เอาให้เลือกเหรอ อ๋อโอเค โอเค sorry ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ่าคำถามที่สาม
คำถามที่สามอ่ะเลือกมาจะเอาอะไร น้องๆเลือกมาค่ะ คุณพ่อเก็บไว้อันนี้
อ๋อ เขียนแล้วเขียนแล้วอย่าให้อย่าให้เดี๋ยวเอาไว้ดูไว้ดูค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้นี่อันนี้เอาแล้ว
อันนั้นเก็บไว้ค่ะ แบบเขียน
น้องย่าให้ให้พี่พี่ให้พี่พี่เลือกอันไหนดีคะ น้องย่านำเสนออันไหนคะ น้องย่าอยากให้พี่พี่เอาไหนคะ
แจกแบบคู่สองชิ้นแจกแบบคู่สองชิ้น ได้ไหมคะหนึ่งคนคืออะไร
เอาอันละชิ้นดีกว่าอันละชิ้นก่อนอันละชิ้น
โอเค
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เลือกเลือกเลยค่ะน้องๆเอาอะไรดีคะ
โหวตเลยคำถามที่สามนี่ค่ะเอาปังไหมหรือว่าเอาบันเอาคิตตี้อันนี้
อ่าเอาอะไรคะเลือกเลยค่ะเลือกเลย
คิตตี้
น้อง Weeya น่ารัก
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะน้อง Weeya พี่ชมว่าน่ารักลูกขอบคุณค่ะ
หรือว่าอันนี้
ชมทำไมเนี่ย
เอาก็พี่เขาอยากชม <laughs> โอเคเอาเลือกให้พี่เขาหน่อยอันไหนพี่เขาเอาอะไรดี
เอาไข่ดีไหม
เอาไข่ดีไหม
เอาไข่ดีไหม <laughs> เอาไข่ดีไหม
ใครอยากได้ไข่มากโหวตเลย ใครอยากได้ไข่โหวตเลย
<laughs> ไข่ นี่นี่มันเป็นของเล่นไข่
น้องย่าน้องย่านำเสนอไข่ค่ะ
เอากล่องมาโชว์พี่เขาหน่อย
อ๋อไม่เอา
<laughs> ไม่เอา
อ๋อให้ดูเฉยๆใช่ไหม
ให้พี่เขาดูเฉยๆว่ามันเป็นของเล่นอะไรเพิ่งซื้อมาใหม่วันนี้ค่ะพอดีน้องไปเรียนเปียโนมาแล้วแวะซื้อ
อ๋อให้ดูเฉยๆ
น้อง Weeya แจกพี่เขาไหม
เอาไหนอ่ะเอาไหนอ่ะ
ไม่แจก
ไม่แจก
อุนจิอุนจิอุนจิ
อุนจิอุนจิ
แล้วก็อะไรอ่ะ ฮะ
แล้วก็ขี้
อุนจิค่ะอุนจิ
อ้วนจี
ปังเหรอ
อุนจิอุนจินี่ไงเอา
บันบันอ๋อบัน
เอาน้อง Weeya ไม่เอาค่ะไม่เอา
บัน
บัน
ไม่เขียน
บันบัน
ไม่เป็นไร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 
บันบัน บันสามละ
อ๋อบัน
บันสี่ละ
เอากระดาษไปเขียนนี่ค่ะเนี่ยเขียนใส่กระดาษเนี่ย
ไหนกระดาษ
ขนมกระดาษไหมเอาปากกาขนมกระดาษไหม
บัน
เอาเอาขนมกระดาษมาเขียนไหม
เอากดไลค์ด้วยนะครับถ้าถึงร้อยไลค์เนี่ยพรุ่งนี้จะแจกพีชเลยเพราะว่าเมื่อวานไม่ถึงร้อยไลค์ไม่แจกพีชใหญ่
นะ นี่คุณแม่ไปซื้อปากกาขนมกระดาษมาค่ะเดี๋ยวน้อง Weeya จะเขียนให้ดู
ไม่เห็นหัว ไม่เห็นหัว
เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่จะให้น้อง Weeya เขียนให้ดูขนมกระดาษพอดีไปซื้อมา
มันยากอ่ะเพื่อนๆ
ค่ะ น้อง Weeya ไปเรียนเปียโนแล้วก็แถวที่เรียนเปียโนมันมีร้านขายขนมญี่ปุ่นนะคะเยอะแยะเลย ว่าจะซื้อมาแจกว่าจะซื้อขนมญี่ปุ่นมาแจก
เอาเฉพาะบนโต๊ะนี้ค่ะให้เลือกเฉพาะบนโต๊ะนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวบนพรุ่งนี้เอามาใหม่
เอาสีอะไรขนมกระดาษขนมกระดาษค่ะ
ตัวใหญ่ออกไปหมดแล้ว
มีปากกาเขียนด้วย อ่ะ
บัน บัน อุนจิ
เขียนด้วยเขียนเขียนแล้วก็เขียนแล้วก็ทานอ่ะ เขียนเขียนชื่อน้อง Weeya ไหมคะ เนี่ยคนขายร้านขนมญี่ปุ่นบอกว่ามันมัน เขาใช้ว่าเขียนค่ะเขียนอย่างเงี้ยน้อง Weeya อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปทานได้เลย
อ๋อนี่เหรอโลคิตตี้
น้องๆบอกชื่อมานะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่ ตอนไปซื้อสกุชชี่นะคะ ก็ไปถามเจ้าของร้านเขาว่าน้องๆชอบแบบไหน เจ้าของร้านแนะนำมา คุณแม่ก็ซื้อมาซื้อมาซื้อมา
เอาบันเยอะสุด เอาบันละกัน เอาคำถามที่สามบัน บันอันนี้ อ้าวที่สามบันอันนี้นะคะ
โอ้ยเจ็บ
แม่แม่กินไหม
โอเค
เอา
แม่หนูป้อน
อนุป้อน คำถามที่สาม
ปาก
คำถามที่สาม
อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอคะ
บันบันบัน
โอเค คำถามที่สาม อะไรดีอ่ะ
อร่อยไหมคะ
พ่อ อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อย คำถามที่สาม อะไรดี ถามอะไรดี ถามอะไรดี ถามอะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
แม่กินสิ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดสิ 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 คิด ไก่ อ่า คลิปล่าสุด คลิปล่าสุด ที่น้อง Weeya ไปบ้านย่า ไปบ้านย่านะคะ คลิปที่ไปบ้านย่าที่แม่ฮ่องสอน มีไก่อยู่ตัวหนึ่ง เป็นไก่แจ้ ชื่อไก่อะไร
ไอ้สอง ไอ้สอง
ชื่อชื่อพร้อม ชื่อคำตอบพร้อมที่อยู่ ชื่อที่อยู่มาเลยนะครับ คำตอบพร้อมชื่อที่อยู่มาเลยนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถ้าถึงร้อยไลค์พรุ่งนี้ พรุ่งนี้แจกพีท พรุ่งนี้แจกพีทใหญ่
อยากให้แบบว่าแม่เอาคุณแม่เอาของดีๆมาแจกนะคะ แบบรางวัลใหญ่ๆอย่างเงี้ย แนะนำให้ช่วยแชร์กันเยอะๆ จะได้มีคนกดไลค์เยอะๆ ถ้ามีคนกดไลค์เยอะเป็นร้อยขึ้น